โอ่งมังกรราชบุรี ผลิตภัณฑ์ประจำท้องถิ่น เอกลักษณ์ของจังหวัดราชบุรี ที่สะท้อนถึงมรดกทางภูมิปัญญา ที่สืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น สู่การยกระดับเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI ที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดพร้อมสร้างรายได้ สร้างอาชีพให้กับประชาชน
มันมีความภาคภูมิใจครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ดั้งเดิม แล้วมันอยู่ในที่นี้เท่านั้นที่ราชบุรีเท่านั้น พอได้ GI แล้วมันประทับใจครับ มันว่าเราได้สืบสานความเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดราชบุรี พัฒนาให้เคลือบสวยให้ลายสวย เพื่อเอาโอ่งตัวนี้จากของใช้มาเป็นของโชว์
ทางกระทรวงพาณิชย์ก็จะทำตลาดในทุกมิตินะครับอาจจะต้องใส่ในเรื่องของ วัฒนธรรมนะครับของไลฟ์สไตล์แล้วก็การออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับก็จำเป็นจะต้องพัฒนาต่อยอดตรงนี้ไปก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้มาเที่ยวแล้วก็มาอุดหนุนกันมากๆ